สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับช่อง สิบทิศ channel นะครับผมวันนี้เราก็จะมาทำไข่เค็มกันนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ เราเอาไข่เป็ดของเรานะครับล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะครับผม เราก็ถูทุกใบเลยนะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คไข่เป็ดของเราด้วยนะครับ ว่ามีใบแตกไหม เราใบแตกเราจะใช้ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าน้ำเกลือของเราที่จะทำเนี่ยมันจะซึมเข้ามาในไข่นะครับผม เราตอนนี้เรา แล้วนะครับผมเราก็ตั้งหม้อนะครับผมแล้วก็น้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผม ใส่ลงไปในหม้อเลยครับผม ใส่น้ำเสร็จแล้วนะครับผมนี่ก็จะเป็นเกลือที่เราจะใช้นะครับผมจะเป็นเกลือเม็ดใหญ่ๆนะครับผมเกลือนี้ห้าร้อยกรัมนะครับครึ่งโลนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปเลยนะครับผม ย้ำนะครับว่าเป็นเกลือเม็ดใหญ่นะครับผม ปึ๊บปึ้มใส่ลงไปเลย เราจะได้น้ำเกลือแบบนี้นะครับเราก็ต้องคนให้เกลือละลายนะครับผม คนนะครับ คนครับคนคนคนให้เกลือละลายนะครับคนเรื่อยๆนะครับผม มาดูตอนเกลือละลายกันเลยนะครับผมผมคนไปเรื่อยๆ พอละลายหมดแล้วเราก็ ทำการปิด ปิดแก๊สได้เลยนะครับผม เพื่อให้น้ำเกลือเย็นลงครับพอเย็นลงก็เราจะเอาไปดองกันนะครับผม มา แล้วก็เช็ดไข่แห้งนะครับผมแล้วก็เรียงในโหลนะครับผม ลูกชายครับอย่าดื้อครับ เรียงแบบนี้นะครับเรียงไปเรื่อยนะครับผม โหลนี้ก็น่าจะได้สามสิบฟองนะครับผม เรื่อยนะครับผมเช็ดให้แห้งนะครับผมแล้วก็ไข่ใส่ในโหลนะครับผม นี่ก็คือน้ำเกลือนะครับของเรา ที่เราต้มสุกเมื่อกี้นี้นะครับผมเราก็จะใส่ไปในไข่นะครับผม ก็ใส่ให้ท่วมไข่ของเราลงไปเลยนะครับผม
พอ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  พอแล้ว ปิดเสียงไปพอแล้ว
นะครับผมแล้วก็ทำน้ำใส่ถุงแบบนี้นะครับผม ใส่ลงไปในโหลของเรานะครับ เพื่อให้ไข่ที่เราดองไว้นะครับ จมลงไปอยู่น้ำในน้ำนะครับผม แล้วก็ปิดฝานะครับผม แล้วก็ดองทิ้งไว้อย่างนี้สิบวันนะครับผม แค่นี้เราก็จะได้ไข่เค็มที่เราต้องการแล้วนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่องสิบทิศ channel ของเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ